โซเชียลสุดเศร้า อาลัยพลายตุลากับดาวช้างแล้ว หลังจากที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 2 ร่วมกับสัตวแพทย์และสัตวบาล จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 และเจ้าหน้าที่จากศูนย์แก้ไขปัญหาช้างป่า ได้เข้ารักษาและอนุบาลดูแลพลายตุลา ลูกช้างป่าพลัดหลงโขลง เนื่องจากยืนหลับไม่ยอมล้มตัวลงนอนติดต่อกันหลายวัน ทำให้มีอาการเจ็บและอักเสบบริเวณขาหน้าทั้งสองข้าง รวมไปถึงขาหลังขวา การย่างเดินผิดปกติ มีอาการบวมน้ำอักเสบบริเวณไหล่ข้างซ้าย ส่วนปัญหาระบบกล้ามเนื้อและกระดูก จากการถ่ายภาพเอ็กซเรย์พบว่ามีภาวะกระดูกบาง สำหรับสาเหตุที่ไม่ยอมล้มตัวนอนเนื่องจากเจ็บขา และผลของการไม่ยอมล้มตัวนอนเป็นเวลาหลายวันทำให้บริเวณปากมีแผลจากการใช้งวงจับคอกไม้เพื่อพยุงน้ำหนักตัว เจ้าหน้าที่จึงหุ้มคอกไม้ด้วยผ้าเพื่อลดการสัมผัสกับไม้โดยตรง ล้างปากและพ่นสเปรย์นาโนรักษาแผลในปาก รวมถึงปูพื้นคอกด้วยแผ่นยางหนา เพื่อลดแรงกดทับจากการยืนเป็นเวลานานในคอกพื้นปูน โดยสัตวแพทย์ก็ทำเลเซอร์บริเวณขาทุกข้างที่มีการอักเสบและเจ็บ รวมถึงหัวไหล่ข้างซ้ายทำการรักษาด้วยเครื่องแมกเนติก จนกระทั่งล่าสุดเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 13 สิงหาคม 2566 มีรายงานว่า พลายตุลา ช้างป่าที่พลัดหลง ทางเจ้าหน้าที่ได้นำมารักษาอย่างเต็มที่ ล่าสุดน้องจากไปอย่างสงบแล้ว เดินทางกลับสู่ดาวช้างดีๆนะลูก ทำให้โซเชียลต่างเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพลายตุลาด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ